ราคาแบบ ไม่มีที่ไหนมาก่อนแน่นอนนะครับผมราคานี้
คูปองจะหมดแล้วนะครับ ทุกคนรีบกดยืนยันออเดอร์นะครับ
คูปองเหลืออีกแค่ไม่ถึงกี่คนเท่าไหร่ตอนนี้เหลือกี่คนคูปองเหลือเท่าไหร่
ตอนนี้น่าจะไม่ถึงสามร้อยใบนะครับ
อืม
เพราะว่าเจ้าของแบรนด์เติมให้รอบสุดท้ายแล้ว
เออ
โอ้
เจ้าของแบรนด์เติมได้ก็แค่ได้แค่สองร้อยเก้าสิบห้าบาท
อันนี้อันนี้ฝั่งที่ทานะเธอแล้วพอมันแห้งไปแล้วน่ะเหมือนไม่ได้ทาอะไรเลย มันมันขายแบบเนียนๆดูสีขาวมาเดียว อันนี้ฝั่งทานะครับ
ทาฝั่งนี้นะ
นี่ละ
เออ มาค่ะน้องแมน
นี่ละ
ป้ายยาน้องแมน
นี่ละเอาไปเดียวกันเนี่ย
เธอคืนเธอคืน
เอาออกให้หมดเลย
นี่ละ
ถอดเสียถอดทาเอา
เอา
ถ้าน้องแมน
เห็นอย่างนี้
<laughs> ถ้าน้องแมนรอด
สวัสดีครับ
ซื้อไหม เออน้อง
ขอดูผิวก่อนทานนะครับ
ทาทาฝั่งทาฝั่งไหนข้างเดียวนะแมนทาข้างเดียวเออค่อยๆ
หนึ่ง
ทาเลยทาแบบเหมือนทาเราทาครีมปกติเลย
เออ
อุ้ย
อ่า
อเล็กอุ้ย
อุ้ย
อู้ว้าว
อุ้ย
ศักดิ์สิทธิ์มากเบาะศักดิ์สิทธิ์มาก
ฟ้าสว่างนี่
เดี๋ยวนะ
เออ
มันทาง่าย
ไม่ติดขนเลยเดี๋ยวทำงี้สิคะทำงี้
แบบนี้ครับ
เอออ่า
เธอ
ลองได้นะ
เธอลืมทามือเปล่า
เอาใหม่เอาใหม่
มันขาวแบบขาวไม่เขียวอ่ะขาวแบบเข้าผิวเลย
ขาวอยู่ขาวอยู่
ไม่เป็นม้านิลมังกรเนาะ
มันเป็นผิวแบบ
ปกติไม่เคยทา แบบนี้นะ
เออ
เธอ
มันออกรอบไงก็เลยไม่เคยทาสักที
ฉันเอา ฉันเอาคอนวอยมาทาให้ดูหน่อยไหมนี่
อันนี้โอกโอกบอโอกโอกบอ
บอบอองค์โลกแล้วพอดีแล้วนี่
บอโอกโอกถ้าไงบอ
ทามือดีแล้วก็จะได้เห็นเออ
นิ่มๆเนาะมันเป็นนิ่มๆ
ง่ายเลย
มันเป็นนี่
มันมันเป็นเกลี่ยง่าย
มัน ปกติมันนี่ออกรอบเป็นเป็นเท่าๆไง
เออ
แสดงว่าผู้เคยใช้บีบีผ่านมาหลาย
เพราะเราเป็นคนดำไงใช่
ไม่นางก็เคยนางก็เป็นอาเกตอนนางก็ไปหาใช้บีบีทั่วอยู่แล้วแหละ
ประสบการณ์ เอ่อ
นางก็แบบว่าไปเละเป็นดูหมอลำก็ต้องทาใช่ปะเฮ้ย
เออ
แบมือ
ต่างกันมากเลย
รอดจ้าถ้าน้องแมนคอนวอยรอดทุกคนก็ต้องรอด
รอด อุ้ยขาวเนี่ย ขวาได้บ่
เลิศมากปรับสีผิวขึ้นสามระดับนะทุกคนนะ
ผู้ใดคืนมากก็ไม่ได้สิพอ
แล้วดูหน้าด้วยรอดไหมล่ะ
ขวาได้ไหมอ่ะ
เออ
เออ
โกตาก้า
มึงอย่ากดตะกร้าเอา
กดตะกร้ากดตะกร้าครับ
เดี๋ยวนะดู ขอจับเอานะแกมัน
มัน
ไบรท์ขึ้นแบบ
มันเนียนมัน
มันไบรท์ขึ้นแบบ
ผิวนิ่มด้วย
ใช่ครับ
จากสามร้อยเก้าสิบบาทของเบิ้ลปทุมราชดังมากฉันให้เป็นโลชั่นบีบีที่อันดับหนึ่งตอนนี้ ที่จริงใจไม่ตอหรอ
ติ๊กต็อกเขาก็เป็นอันดับหนึ่งตอนนี้
ไม่ในใจในใจฉันแหม
โล
ใช่
โลชั่นเบิ้ลปทุมราชนะหลายๆคนรู้จักแน่นอนเบอร์โลชั่นเบิ้ลปทุมราชนะคะ
เออ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาททุกคนค่ะจากสามร้อยเก้าสิบบาทกดตะกร้าเลยกดเลยแล้วยืนยันออเดอร์ด้วยถ้าคุณไม่ยืนยันออเดอร์ตอนนี้ราคาจะกลับเป็นราคาปกติแล้วนะ
หกร้อยคนตอนนี้กดยืนยันด่วนเลยนะครับ
หกร้อยคนนะไป
โอ้เป็น
ไปบอกอันนี้มาพี่ผู้มา
เอออูเลิศ
ดีตั้งแต่เราละรีวิวกันแหละบริยังเห็นยังอย่าง
ไปกด
ชีชันชีพาได้
จะไปกดก่อน เดี๋ยวไม่ทัน
มาแล้วนัตตี้มามีอะไรให้ทำ
อ่ะ ขึ้นมาจ้ะ
ทำอะไรกันครับ มา มาเป็นหมูทดลองหน่อย
หมู
ฮะ
เอาเอาแขนของไหนดีนัตตี้เป็นคนที่แบบว่าเป็นผิวสองสีเหมือนกันนะอ่ะให้ดูก่อนธรรมชาติก่อนความจริงก่อนอ่ะความจริงแบบนี้เอาไม่โชว์แขนอย่างนี้
เออ
อ๋อคำนี้เหรอ <laughs> ไม่ได้ทำไม่เคย
ไม่ไม่ทำอะไรมาเนาะ ไปไหนมาไปซื้อกาแฟมา
ใช่ไม่เคยทำอะไรเลย
ถอดนี่ออก
น้องเลย
แค่
ขอเวลาหนึ่งนาทีจ้ะ
รอแป๊บ
คิวต่อไป ตอนไหนนาที
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไปเรียก
คิวต่อไปนี่นี่
มา
นี่ครับ
เดี๋ยวบอสทำฝั่งนี้ให้นะ
อันนี้ข้างขวานะจะเทียบกันดู
แท้แดนโอเค
เออ
อันนี้คือตัวเลย
เกลือเกลือ
นัตตี้ถูถูถูเราทาเหมือนครีมเลย
ถูเลยถูมันโลชั่นปกติ
เหรอ
แบน
นี่เหรอ
เฮ็ดเป็นบอทาครีมเอ
เอ
อ
แขนมันใหญ่เนาะเป็นแต่เปียงที่ดี
อ
ทาขอมือน้ำแน่
อุ้ยอัน
ทาเต็มมือได้เฮ้ยแก
เออ
ป๊าด
เฮ้ย
ถ้าเป็นคากิก็จะเป็นคากิที่น่ากินขึ้นนะคะ
เอา
ทาสองด้วยเออ
เอ อ
มือเนี่ยมือให้มันเต็มมือดีๆอืม
หลังมือหลังมือ
ถ้าขี้มาเปลี่ยนซุปบูไซนี่ก็ได้
ใช่แล้วที่ไม่ค่อยไม่ค่อยทาครีมเท่าไหร่นะนี่เป็นโอกาสพิเศษที่จะต้องได้ทา
เอา
โอกาสพิเศษ
ใช่
มีมอยเจอไรเซอร์ไหมมันทาง่ายมันเกลี่ยง่ายเนาะ
ทางง่ายมันเก่ง
เออ
ทานิ้วดีๆด้วยมันให้มันถึงนิ้วนี่นิ้วเนี่ยนี่ทานิ้วเนี่ย
เออเกลี่ยนิ้วให้มันทั่วตัว
คอมือคอยังอะทามันเป็นคือยังคนทาครีมเนี่ยหลักจากขวางเนี่ย เออเอาไป
พี่น้องอุ้ย
ยกแขนขึ้น
ดูสิ
อ่า
จบปะ จบปะ
ข้างนี้ทานะข้างนี้ทาพี่น้องนี่ข้างนี้ข้างนี้นะ
จบพูนะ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 เอาเนี่ย
มันเลิศ
นี่เลย
จะปรับสีผิวให้เราสว่างขึ้นสามระดับนะทุกคนนะ
จบปะ แก จบปะ
สิ จบไหมล่ะ จบเลย
รอดปะ
กดตะกร้าค่ะรออะไรจ้า
โอ้โห
เรารอดนะวันนี้น่ะ
เออ
แล้วขนอยู่นิ้วแม่เยอะมากเยอะกว่าข้างล่างอีก
เรารอด ไม่ขนขนาดขนมียังทาได้น่ะแล้วคราวนี้
อ่ะ เน้นตรงนี้ให้หน่อยสิเน้นเน้นตรงเน้นตรงหลังมือให้หน่อยครับ เอออยากเห็นตรงขนไง
แล้วมันไม่ มันไม่ติดขนนะเป็นบอกไม่ติดเลย
ค่ายเราก็ไม่ค่อยมีคนมีขนป่ะนี่
ไม่ติด
เออ
อ่ะ
นี่นี่แต่ทาจะมีขนนะลองดู ไปเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยนะ
ผิวจะเนียนขึ้นสว่างขึ้นนะคะทุกคนค่ะอ่ะให้ดูตรงขนให้ดูตรงขนตอนทาตอนแรกมันเป็นยังไงมันติดขนไหม
ปัดปัดปัดถูถูถู
อย่าลืมกดยืนยันสั่งซื้อนะครับอย่าลืมกดยืนยันเด้อ
อุ้ยไม่ติดขนนะขนเรายังฟูอยู่เหมือนเดิมเลย
เออ
ปะละ เห็นปะ
ไม่เปื้อนขนไม่ขนไม่ขาว
เนี่ย
เออ
แมน
นะทุกคนนะ
เห็นปะ
ขนเรายังฟูเหมือนเดิมอยู่เลยเห็นไหมล่ะ
เห็นปะ
ขนนิ้วนี่มีใครมีขนนิ้วแบบนี้ไหม
เออ
เนี่ย บาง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 ทีทาทาแล้วมันเป็นแบบเหมือนขนโดนน้ำมันมันเป็น
ขนขาว
เขาบอกว่ากันน้ำไหม
เออ
นี่เลยไม่ติดเสื้อ ไม่ติดเสื้อนะครับผมแล้วก็ไม่ติดขนแล้วก็ไม่ติดเบาะแล้วก็กันน้ำกันเหงื่อจ้า
ค่ะ บางคนเคยทาบีบีแล้วเหมือนแม่คะนิ้งขึ้นขนไหม เคยเห็นบอ
อีหลีเคยเห็นแบบนั้นน่ะ
แม่คะนิ้งแหมแม่คะนิ้งขึ้นขนเคยเห็นไหม
ใช่ มันจะเป็นขาวๆตรงปลายเออ
เปิดเออ ตัวนี้ไม่ขึ้นแม่คะนิ้งนะคะ
ช่วงนี้ยิ่งหน้าหนาวอยู่นะ
เออตัวนี้ไม่ขึ้นแม่คะนิ้งนะสำหรับบี
บอกเลย
บีบีครีมตัวนี้นะคะโลชั่นเบิ้ลปทุมราช
ไปทางอันนี้ไปทางไหมไปทางไหม
มีไปทาง
ไปไปเอาคนต่อไปมา
โอเคขอบคุณครับ
อ่า กูมา สำหรับใครมีขนไม่ต้องกลัวเป็นแม่คะนิ้งนะ
เอาไปใส่หลังว่าคือบอก
เอ๊ะบางคนเคยใช้เคยใช้บีบีแล้วอุ้ยเหมือนอยู่ดอยอินทนนท์เลยแม่คะนิ้งขึ้นขนตัวนี้ไม่มีตัวนี้เป็นบีบี
เอายูริมาลองจ้าถ้ายูริมาลองจะกดคนละสิบหลอดไหม
บีบีครีม เออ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 
ถ้ายูริมาลองเอาคนละสิบหลอดไหม บอสตาข้างเดียวจ้าบอสขาข้างเดียว
หนึ่งพันหนึ่งร้อยออเดอร์แล้วครับ
อ่า
ได้ไง เลื่อนแล้ว
เชิญค่ะมาเลยมาเลยมาเลย
เราได้ทุนแล้ว อยู่ตู้ค่ะ
ใส่มาเลยเออแป๊บนึง
อันนี้ได้ทำอะไรมาก่อนไหมครับอ่ะโชว์แขนให้หน่อยนะครับ
ไม่
เออ
โชว์แขนให้หน่อยนะครับเออ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้สองสองฝั่งสองฝั่ง
ฝั่งนี้ครับ เอออ่ะ
เทียบกันเทียบกันเอ
แท็ก
อ แม่ค้าหัดใหม่แม่ค้ายังไม่เข้าใจกล้อง
เอ้ยมองไม่เห็นไง
นี่ โอเค
มองไม่เห็น
มา เดี๋ยวบอสจะทาให้ฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวตอนตอนตอนทาฝั่งนี้ก่อนนะครับ
เออ
โอเค
เพื่อเป็นความแบบโปร่งใส
พี่ผู้เคยทาครีมบีบีมาก่อนไหมไม่เคยใช่ไหม
ไม่เคยเลย
คิดว่ามันต้องเหนียวไหมคิดว่าในใจมันต้องเหนียวไหมดู
แบบครีมขาวๆมัน
ตามเราคิดว่ามันต้องเหนียวเนาะโอเคแล้วลองดูยี่ห้อนี้นะ
ใช่
อ่ะ
ผู้เป็น costume นะคะผู้เป็น costume
ทาเลยครับ
เอาต่อเป็นระบบสร้างเอง
เออ
เออ
ทาง่ายไหมพี่ผู้
หุย
หาง่าย
เกลี่ยง่าย ผิวมันจะนุ่มด้วยนะทุกคนมันไม่ใช่มันไม่ใช่ผิวด้านนะผิวมันจะมีความนุ่มขึ้นมาทันทีเลย
มือนะผ่าฝ่ามือเออ
ทาปุ๊บนุ่มปั๊บ
แล้วเราคือทาให้อาสาสมัครฝั่งละข้างเดียวแล้วก็ลงรถ <laughs> ผมโอกาสเนี่ยเขาแบบ
เออว่ะ ก็ว่าให้เขา
ไม่เป็นไร
ฉันกับบอก
แจ้งเบิร์ด
อ่ะทำงี้ครับ
การท่าสองขาเพราะว่าฮะอยากเทียบ
จบปะ
เออ
จบปะคากิคากิฝรั่ง
ใช่ ถ้ากินใหม่ๆ
จบปะ
แล้วมันเนียนขึ้นเนี่ย
ใช่จบปะ
เป็นโลชั่นนะทุกคนนะโลชั่น
มันเนียนขึ้นอ่ะ
จบปะ
เบิ้ลปทุมราชมันจะให้ความรู้สึกนุ่มมีมอยเจอไรเซอร์เยอะ
แบมือแบมือพี่ จบปะ
กันแดด กันน้ำกันเหงื่อขนไม่ติดแม่คะนิ้ง
จบปะ
ผิวสว่างเกลี่ยง่าย ซึมสู่ผิว
เออ
อันไหนก็ขาวบีบีแต่ของเราแบบไม่เป็นเคริบไม่เป็นคราบ
เออ
ไม่เขียว
ไม่เคริบหรอ
ไม่เป็นเคริบ
ไม่เคริบ no curves
โนเคลนะฮะ
เครอะคระ
จากหลอดหนึ่งสามร้อยเก้าสิบขอบคุณครับจากหลอดหนึ่งใครต่อไปพี่ อีกคนหนึ่งอ่ะผู้ชนีอะไรผู้หญิงน่ะ
กล้วย
กล้วย
กล้วยเหรอ
กล้วยไหนเอากล้วยเฟรมเหรอ
ไม้กล้วยกล้วยคอสู
กล้วยปิดมันเรียบร้อยแล้ววันนี้นะมันเตะคืนห่านไปแล้ว พี่ ตัวดัง ตอนนี้มีคูปองอีกกี่นาทีจะหมดแล้วนี่
เขาบอกว่าบอสกับบอสให้คนอาสาสมัครคนละสองขา
ไม่เป็นไรผม
ใช่เขาก็เห็นความแตกต่างแหมถ้า
ไม่เป็นไรผมผมให้เขาไปรีวิวเองไปตะ
ถ้าฉันกับฉันกับไม่ได้
ให้เขาไปตามหาเม ให้เขาไปตามหาว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออ
พอพอทุกคนออกจากรถเราไปก็จะแบบอุ้ย
ทีเดียว เขาบอกว่าช่วงนี้ใช้โครงการคนละครึ่งเหรอคะ
มาค่ะ
ค่าคนละครึ่งใช่ไหม
เชิญค่ะ อันนี้เป็นผัวนักร้องเอาโอ้เป็นเมียนักร้องอ๋อ
ไม่ใช่
ขึ้นรถเลย
มาเลยค่ะ
คือรถเอา
คอมขึ้นมาดีๆ
รถ
สวัสดี
โอเค
มีเท่าไหร่ส่งมาให้หมดมีเงินเท่าไหร่เอามาให้หมด
ค่ะ
เคยทาบีบีไหม
ไม่เคยเลยค่ะ
รู้สึกว่าคิดว่าบีบีมันจะเหนียวไหมในใจเรา
แบบครีมบีบี
เหนียว
โอเค
ขาวๆก็ไม่เคยทาใช่ไหม
เราคิดว่าบีบีมันต้องเหนียวเนาะอ่ะยกมือขึ้นครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้น้องกล้วย costume นะคะเป็นฝ่ายแผนก costume นะกับจะแสกคุณท่าไปอย่างละน้อง costume ก็ได้กับว่า
เอออ่ะลุกขึ้นได้ไหมยงโยนได้ไหมแบบ
แพง
เออ
อ๋อได้ค่ะ
คุกเข่าได้ไหมโอเคขอบคุณจ้ะ
แต่ตัวนี้ใครก็ใช้ได้ตัวนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะอยากมีผิวสุขภาพดีขึ้นแบบทันด่วนทันใจใช้เลยอ่ะ
อ่ะโชว์แขนเลยจ้ะ
กล้วยเป็นคนแอบมีขนแขนอยู่นะเบาๆใช่ป่ะ
มีมีมี
ใช่ค่ะ
เออ
สว่างทันตา ทาเหมือน
ทางอย่างนี้เลยครับ
อุ้ยร้อน
เหยียดขาไปเลยเหยียดแขนไปเลย
เหยียดแขนเลย
เหยียดขา
แค่แบบนี้เลยเนี่ย
ขาหน้า
ทามือด้วย
ทาทาถึงทาถึงปลายนิ้วเลยเออ เห็นไหมล่ะ
เกลี่ยง่ายไหมครับ
อุ๊ยเลิศมากเลยค่ะ
ทามือข้างบนนิ้วนิ้วอ่ะ
คิดว่าแบบมันสีแบบเท่าบอ
บ่บ่เท่าเลย
ไม่เขียวนะเนาะ
ไม่เกี่ยวเลย
ไม่ไม่เขียว
ไม่เขียวเลยอ่ะ
ผิวชุ่มชื่น
เลิศอ่ะ
พี่เดี่ยวเขาใช้แบบสูตรแบบปรับค่า
ด้วย
พี เอช ตามผิวพื้นฐานของคน
เออ
อุ๊ยอ่ะมันจึ้งมากเลยค่ะ
ทั่วไปไหม
นี่ค่ะ
อ่ะเทียบเทียบกันสอง
เฮ้ย
อุ๊ย
ฝั่งสองฝั่งซ้ายขวาอ่า
ร้อยเก้าสิบบาทวันนี้ร้อยเก้าสิบบาท
เอา
ร้อยเก้าสิบบาทจากราคาสามร้อยเก้าสิบแต่ว่ากดจริงๆไม่ถึงไม่ถึงร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
แล้วส่งฟรี
ร้อยเจ็ดห้า
ร้อยเจ็ดห้านี่ได้ร้อยเจ็ดห้า
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทดูเนียนมากเธอ ไม่เขียวว่า
อันนี้ทาค่ะอันนี้ไม่ได้
เออไม่เขียวว่า
เออลดลด
แก ทุกคนได้ราคาเท่าไหร่เนี่ย
ราคาดีมากนะคะกับช่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะมี
มือนี่
flash sale นะทุกคนนะ
มือนี่ทีมงานโตเกียวแคทข่าวเดี๋ยวเขาว่าโอ้สุแกบ่นบ้าวะ
โครงการคนละครึ่งไง
เปาะ
สุแกบ่นบ้าวะ
ลงไปเขาเอ้าเธอไปใช้อะไรมาไปทำอะไรมาทำไมฝั่งนี้ขาวล่ะเอ
เออ
อแผนการตลาด
ใช่ไปขอบคุณนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
กล้วยค่ะ
น้องอะไรนะแบม
น้องกล้วยค่ะ
อีผู้ชายคนหนึ่งอ่ะ
บอส
บอม
น้องบอมแบมมา
พี่ทายมาจาก
ไปไปฝั่งเดียวแล้วไปโชว์
แค่นี้แหละไปมีงบแค่นี้
ไปลงไปไปโพสว่าไปโพสว่าบอสบิ๊กอ่ะ
มือให้เลยค่ะ
กดครั้งเดียว
ทำอะไรให้หนูคะ กดแช่กดแช่
กดค้างกดค้าง
อ๋อ
แช่ได้กว่านี้อีก
เอา
เออ
เออ
อ่านาน
อ่ะ
มีขาหนูบ่นี่
ไป อยู่นี่แหละไม่ต้องออก
เอาบอสหนูใช้ไม่เป็น
ดึงดึงเอาเลยดึงเอาเลย
โอ้น้องบอมใช่ไหมคะ
น้องบอมจ้ะ
โอเคค่ะ
พี่เดียว
ถูกมากไลน์นี้ถูกจริงๆ
ไลน์นี้ถูกมาก ไลน์นี้ถูกมาก
ราคาดีมากทุกคน
อืม
คือเจ้าของแบรนด์เขาเขาลดมาให้เราแล้วส่วนหนึ่งแต่ว่าช่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อย่างที่บอก
โครงการคนละครึ่ง
ใช่มีแฟลชทรง flash sale ด้วยนะคะ
โครงการคนละครึ่งคือแขนครึ่งหนึ่ง
กดเลย เนียน ฉันกับประกาศท่าสองขางนี่ยันอย่างคนบ่เห็น
อีกเครื่องนึงไปกดตะกร้าเอาเด้อ
ใช่ เป็น B White นะครับผม Perfect Body White บี บี Cream เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกๆนะครับตัวนี้เลยใช้ดีมากนะครับผม ไม่ติดเสื้อผ้าไม่ติดขนนะครับไม่ติดเบาะนะครับผมกันน้ำกันเหงื่อนะครับ tone up สว่างขึ้นแล้วก็กันแดดชุ่มชื้นด้วยนะครับผมบำรุงผิวได้อย่างมีคุณภาพนะครับผมตัวนี้เออ
อู้ยอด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 
วิ่ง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 
กดยืนยันออเดอร์นะคะตอนนี้ถ้าคุณไม่กดยืนยันออเดอร์นะคะราคาจะเป็นราคาปกติทันทีนะคะเชิญค่ะน้องบอก เขากำลังเห็นงานอยู่เขากัดไปใส่เขามาเนาะ
เขาก็ได้ใส่อันกระบะคนละคนละอันคนละฟัง
เออว่ะ อ่ะ เออว่ะ ได้ไหมล่ะเขาโชว์ได้ไหมล่ะ
โชว์ได้
ได้
อ่ะเคยใช้บีบีไหม
ไม่เคย
โอเคคิดว่ามันจะเหนียวไหมมันจะทายากไหมในใจเราคิดมองภาพแรกว่าจะเหนียวไหม
ไม่น่าจะเหนียวนะครับ
โอเค แต่ไม่เคยทาเนาะโอเคมา
เอออ่ะลองดู
ชูแขนขึ้นก่อน
ทาฝั่งเดียวนะขอฝั่งนี้นะ
หนูลุกขึ้นแบบว่าจงโจ้ไม่รู้แบบ คุกเข่าแบบเหมือนตอนหนูกำลังจะอันนั้นเออ
โอ้
เอออย่ามานี่มาหาบอสทำงี้เออ อันนี้คือบอม ชื่ออะไรนะ
บอมแบม
บอม
บอมคอสตูม
น้องบอมคอสตูมนะครับผมบางวันก็เป็น นักนักตกปลา ตกเบ็ด
ไม่ยัง
ตกซ่อนกุ้ง มา
ยกสะดุ้ง
คุยมีวันหนึ่งเราทาก่อนแล้วค่อยพูดเนาะ
เออ อ่ะลองดู วิราคาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วอ่ะ
อ่ะ เป็นคนผิว
กดยืนยันออเดอร์นะคะก่อนราคาจะเปลี่ยนแปลงนะคะ
ผิวสองสีอันนี้เป็นผิวคนเป็นคนผิวสองสีเหมือนกันนะเนี่ย
อ่า
เออ เป็นคนผิวสองสี
ทาถึงปลายนิ้วมือเลยนะคะ
เฮ้ย มาเดี๋ยวดู
หันไปหันกล้องลาดลาด
เธอจะเป็นเธอจะมีแฟนแล้วคืนนี้นะ
โอ้ย
อืม
เธอไปได้ทอนเน็ตโอ้ย
เฮ้ย
อย่านะคนละแอป
แอบคนละแอบ
เออ
เฮลิคอปเตอร์
เออเอา
เครื่องบิน เธอจะไปขึ้นฮอแล้ววันนี้ ดูเธอ
ขึ้นหอชลบุรีนะวันนี้
บ้า
ปรับผิวสว่างสามระดับสว่างขึ้นไหม
สว่างขึ้นค่ะ
อ่า
เหนียวไหม
ไม่เหนียว
ทาง่ายเนาะ
ค่ะ
มันไม่วอกไม่ลอยนะทุกคน มันไม่เกินจริงอ่ะพูดง่ายๆ
จากราคาสามร้อยเก้าสิบรู้ไหมวันนี้เขาขายเท่าไหร่รู้ไหม
เออ
ไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้
ร้อยเก้าสิบบาท ถูกมาก สนใจสั่งซื้อไหมเดี๋ยวมีเงินมีเงินสดไหม
ทานแล้วยังเป็นผิวมนุษย์อยู่นะคะ
เอา
ทำไมอ่ะ
บางคนทานแล้วเป็นเอเลี่ยนไง
<laughs>
มาเลย
โอเคขอบคุณน้องบอมนะครับดูดีมากโอเคมากข่าวแล้วฝั่งเดียว
กดตะกร้าจ้า ของมันเลิศจริงอันนี้ของมันเลิศจริงๆ
โอเค เราเรียวเรียวเลียวทุกอย่าง
อืม
ไม่มีการเตรียมกัน
บดเตรียมบดเตรียมมีดิ
ไป ทำงานได้จ้ะ
เออกดคำเดียวลูกปุ๊บพอเออ
วันนี้เป็นการวันนี้เป็นการทำงานที่อยู่หลังเวทีแบบ จริงๆ แล้วพรุ่งนี้เราจะเป็นที่ต้อง
ฮะ
มือไม่รู้อย่างมืออะไร
ฮะ
มือนี่เตะ โอ้
ฉันท่าสองครั้งเนี่ยไปนี่
บอสขายของให้ทุกที่จริงๆแล้วผมก็เริ่มเป็นพ่อค้ามาสักพักหนึ่งแล้วนะครับก็ บทบาทขายของเราก็ทำได้แต่ไปไหนเราก็ปรับจริงๆวันนี้ จะไม่ไรที่นี่นะ แต่มันไม่มีมันออกไปจากงานไม่ได้มันมันมันสถานการณ์บังคับ
ก็ออกไปได้
เขาค้างไว้
เขาขังไว้แล้ว
เตรียมสถานที่ไว้แล้วอะไรไว้แล้ว
ใช่ ผมก็เลยต้องแบบ
ไม่ไกลจากงานด้วยแต่ว่าไปไม่ได้จริง
ไปว่าได้
สองกิโลก็ยังไปไม่ได้เลย
ๆใช
ผมไปว่าได้ไปว่าได้อืม
่ ต้องขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะขอบขอบคุณเจ้าของแบรนด์ด้วยที่เข้าใจและเห็นใจนะคะเราก็จะแต่ของมันดีจริงไงอยู่ใส่กับใครได้
แต่ผมว่า ผมมองว่าการถ้าเราไม่อยู่ตรงนี้เราอาจจะไม่ไม่ได้ไม่ได้รีวิวอย่างนี้นะ
ใช่ก็จะไม่เห็นหลายๆ พี ซีผิว
เราก็จะเห็นแต่ไทยกันเอง
แมน
บุญผลามากวันนี้
เดี๋ยวผมรับงานอีกจักยี่สิบแบรนด์ผมไปซื้อรถบ้านเอาไปไลฟ์สดเลย รถพี่บอยน่ะเหมาะกับการไลฟ์สดมากเป็นห้อง
ติดกระจกแหมแล้วก็เป็นเป็นผ้าม่านเนาะอยากได้วิวอะไรก็เปิดผ้าม่านออกสิ
ล้อเหรอ รถหกล้อเหรอ
ใช่ค่าละแปดแสนหนึ่ง ซื้อมาจอดมันยังไลฟ์สดขายไปถึงคลองวันนี้จ้างมาก
โอ้
จ้างเอาไปบันนี้
บบู
อืม รถบ้านเวลาเบ้ข้างสีมาจะได้มีที่อยู่เออ
เออ
อ่ะสามร้อยเก้าสิบบาทคุณจะสั่งซื้อไหมวันนี้เชื่อหรือยังเชื่อไปพี่น้อง
จ้า
เชื่อยัง ใช้ดีมาก
เอาไหมฉันท่าสองขางก่อน
ไม่ได้มันจะไม่เห็นมันจะไม่เห็นความแตกต่าง
ไม่ได้ อีกครึ่งหนึ่งกดตะกร้าเลย
เออ
อันนี้ทางฝั่งทานะคะ
เป็นเป็นตัวดาวนะครับตัวนี้เป็นของพี่เบิ้ลปทุมราชนะครับผม two two เอ่อ two in one ก็คือ tone up กันแดดชุ่มชื้นเป็น two in one สามอย่างในหนึ่งหลอดนะครับผม
ถูก
กดอีกใช้ดีกดดีใช้อีกอืม
เป็นเป็นทั้งโลชั่นด้วยเป็นทั้งบีบีครีมด้วยแล้วก็เป็นกันแดดด้วยในหลอดเดียวจบในหลอดเดียวเลยนะคะ
ใช่ดีดีว่ะ ใช่
ชุ่มชื้นนะทุกคนไม่แห้ง
หรือว่าจะมีสปอนเซอร์รถบ้าน
ใครจะเข้าหรอ
อืม
ใครยินดีหรอ
ใช่
ก็ดีนะเอา
ชุดแดงแบบแรกนะสแตม
เอา
คือสุขคนอยู่จากของกูเริ่มเมื่อย
งงอยู่ ฉันเปลี่ยนผม
เขาบอกว่าเขาได้ราคาหลอดละหนึ่งร้อยสิบสี่บาท
ฉันจะเป็นเบคคำสิงดีกว่า
หลอดละ